ของฉัน จะมองเธอไม่เหลียว ยี่สิบแขน จะสวมสอ กอดเธอผู้เดียว ยี่สิบสีดา อย่ามาเกี่ยว ไม่แลเลี้ยว มอง
เรารู้สึกไหมว่าเมื่อกี้มือมือมันมาเองมันไม่มีท่านี้ละ
แต่ฉันมี หน้าเดียวซีดเสียวทุกทน
เออ
ด้วยความจน ความขัดสน จนเงินและทอง หนึ่งลิ้น หนึ่งปาก ไม่อาจจะพยอม ว่าฉันบอก ฉันบอก เธอแม้ เงา และฉันมี ตาคู่เดียว และเลี้ยวเมียงมอง อีกมือสอง ของฉัน มันอาภัพอับเฉา ดาวจะสวง หรือจะรู้ สู่สวงอกเรา ได้แต่ซบเซา เศร้าลำเค็ญ เป็นไปไม่ได้
Like this like this like this like this เอาแบบนี้
เรา
อารมณ์ค้างมาก
เอาแบบนี้
พี่จะบอกว่าพี่เนี่ย
รู้ไหมว่าทุกทุกโน้ตที่ออกมามันตรงมากแล้วมันได้อารมณ์เมื่อกี้ชอบมากเลย
อืม อืม
จนจนไอเนี่ย
จน
เลยความจนความสับสน จนเงินและทองโอ้โหและตรงได้แต่ซบเซา
จนเงินและทอง
มันรู้สึกมากเลยคชา
อืม
ไม่รู้อะจำได้ไหม
จำได้ฮะ
คืออารมณ์แบบเนี้ยอารมณ์แบบพูดแล้วรู้สึกรู้สึกรู้สึกแล้วจะบอกว่ามือเนี้ยไม่มาแล้วมือที่คชาเกรงอะ
วันเก่งมาก
เออเพราะมันเรารู้เราจะรู้ว่าเกรงกับเพลงนี้เมื่อเมื่อเราคลอกกับมัน เราแล้วแล้วเวลาเราคลอกกับบีทนะโน้ตมันจะเพี้ยนง่ายเพราะว่าจริงๆเขาไม่ได้สร้างมาให้ร้อง เขาสร้างมาให้ร้องด้วยอารมณ์อะ แล้วเมื่อกี้คือใช่อ่ะ
พี่นึกว่าคชาพูดกับพี่
อ๋อแบบสุดยอด
จิ้นตัวเอง
นี่ขนลุกจริงๆไม่ได้ขนลุกเล่นๆ
จิ้นตัวเอง
โอ้
แม้ถึงขนาดว่าคชามองทางนู้นพี่ยังนึกว่าคชาคุยกับพี่อยู่เลย
เออ เออคือเสียงคชาส่งมาแล้วแบบร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะเมื่อกี้คือแบบ
เออ
perfect เอาแบบนี้บนเวทีหรือดีกว่านี้ได้แต่ว่าห้ามน้อยกว่านี้
เดี๋ยวเดี๋ยวลืม
ไม่ลืมหรอกคือขึ้นไปคชาแค่รู้สึกว่าเราจะพูดเรื่องนี้ให้เขาฟัง
ครับ
แล้วพรุ่งนี้ขออย่างหนึ่งนะอย่าเกรงอาต้อยอยู่อะไรเงี้ยไม่ต้องเกรงเออ ไม่ต้องคือเราเราอาจจะเราจะเจอหลายเด้งไง
ไม่ไรเลย สู้ตาย ยังร้องเพลงพี่แมวมาแล้วเลยพี่แมวฟังอ่ะ
เออ
โอ้
เฮ้ยแต่เมื่อกี้แบบสุดยอดเอาแบบนี้นะลูก
เออ
ครับ
ฟังแล้วแบบทุกคำแล้วที่ที่มันดีมากๆคือมันเป็นคชา
ดีอ่ะเจ๋ง
มันเป็นคชาแต่มันเป็นคชาร้องเพลงอมตะแบบ ไม่ได้เสียอรรถรส
ครับ
เอาแบบเมื่อกี้ขออีกรอบ
เจ๋งมาก ชอบตรงว่าคชามองกระจกตรงนั้นพี่ยังรู้สึกว่าคชาคุยกับพี่อยู่เลย
เออ
จะได้ครับ
เออ
เออ
เออคือปกติแกเดินปุ๊บเนี่ยฉันต้องเดินตามไปร้องอะไรวะ
ว่าแกร้องอะไร
แต่ แต่นี่ฉันต้องเดินตามแล้ว
เออ เอออันนี้ไม่ต้องเดินตามเลยอ่ะ
ปกติเวลาแกเดินรอบห้องฉันต้องคชา มาพูดกับครูหน่อย วันนี้ไม่จะเดินไปไหนก็ไปเถอะเสียงมันส่งมาแล้วโอเค โอเค
ครับ
ของดี มันต้องอย่างนี้สิ
นั่งอย่างสบายใจแล้ว
ถ้าฉันมีสิบหน้า อย่างทศกัณฐ์ สิบหน้านั้น ฉันจะหัน มายิ้มให้เธอ สิบลิ้นสิบปาก จะฝากคำพร่ำเพ้อ ว่ารักเธอ รักเธอ เป็นเสียง เดียว ถ้าฉันมี ยี่สิบตา อย่างทศกัณฐ์ ยี่สิบตา ของฉัน จะมองเธอไม่เหลียว ยี่สิบแขน จะสวมสอด กอดเธอคนเดียว ยี่สิบสี่ดา อย่ามาเกี่ยว ไม่แลเลี้ยวมอ
โหเลิศ
ง แต่ฉันมี หน้าเดียว ซีเสียวทุกทน
หน้าเดียว ดีดีดีอ่ะพี่แอนรู้สึกดี
ด้วยความจน ความขัดสน จนเงินและทอง หนึ่งลิ้น หนึ่งปาก ไม่อาจจะพยอ ว่าฉันบอก ฉันบอก เธอแม้ เงา และฉันมี ตาคู่เดียว และเลี้ยวไม่มอง อีกสอง ของฉัน มันอาภัพอับเฉา ดาวจะสวง หรือจะร่วง สู่สวงอกเรา ได้แต่ซบเซา เศร้าลำเค็ญ เป็นไปไม่ได้
I love you
มากอดทีสิ
Very
เอาแบบนี้นะลูกสุดยอด สุดยอด
เก่งมากเลยอ่ะคชาเจ๋งว่ะ
เข้าใจปุ๊บเข้าใจเลยอ่ะ เข้าใจแล้วเข้าใจเลยอ่ะ
ดูทำ
สุดยอดอ่ะ แล้วรู้สึกไหมว่าร้องร้องทุกครั้งสนุกอ่ะ ซึ่ง แหม แหม อ่ะพี่จอยคะ นะลูกคชา
ครับ
ไม่กลัวละ ขึ้นเวทีแบบไม่เกรงด้วย
สบาย
สบาย เลิศ
อีอี
อ้าวพี่แนนจะร้องทำไม
เจอก็เอ๊ะ
จอยก็ทำไม